พริกก็เผ็ด ดูพริกนะ เม็ดใหญ่ วันนี้มากินร้านชิวรางครับแถวแถว ซอยเหล่านาดี12เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เนื้อหมูนะครับมีครบทุกอย่างที่นั่งสะดวกสบายร่มรื่น มีก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาข้าวเปล่า รสชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชิมกันดูครับ เจ้าเดิมนิชชี่ รสชาติเข้มข้น อันนี้พิเศษ เนื้อครับล้วนๆเนื้อเป็นเนื้อ ให้เยอะเหมือนกันมีเอ็นแก้วด้วย มีชามีกาแฟโบราณด้วยนะครับลืม อร่อยอร่อยแนะนำ อีกหนึ่งร้านครับ เราจะเบิ้ลครับคนละจานคนละถ้วย อันนี้ขนาดพิเศษนะอร่อย เนื้ออร่อยมากลูกชิ้นเนื้อก็อร่อยครับ พริกก็เผ็ด ดูพริกนะ เม็ดใหญ่ๆ
พริกกะเหรี่ยง
ออกหูเลยครับ ชิมก่อนปรุงนะครับ รสชาติ อันนี้ธรรมดา ปึ๊บดูพิเศษครับ double เลยครับใส่ ให้เยอะมาก ธรรมดาก็อิ่มนะครับ ฝากไว้ครับร้านชิวราง เหล่านาดี12
ร่วมสำรวจโลกโดย เป็นเอกเรื่องเที่ยวและกีฬา